วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย ของสายการบิน China Eastern Airlines ออกเดินทางจากสนามบินนานาชาติคุนหมิง มุ่งหน้าสู่กวางโจว ด้วยผู้โดยสารและลูกเรือรวม หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน การเดินทางครั้งนี้เป็นเที่ยวบินปกติ แต่โชคชะตากลับทำให้มันกลายเป็นโศกนาฏกรรมทางการบินครั้งใหญ่ นักบินผู้ควบคุมเครื่องบินครั้งนี้ คือกัปตันผู้มากประสบการณ์ พร้อมผู้ช่วยนักบินและลูกเรือที่ผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวด พวกเขาพร้อมให้บริการและดูแลผู้โดยสารอย่างเต็มความสามารถ แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าเที่ยวบินนี้จะเปลี่ยนไปในไม่ช้า
สภาพอากาศในวันนั้นค่อนข้างปกติ แต่มีสัญญาณของความไม่แน่นอน มีเมฆบางส่วนและลมปานกลาง ความเสี่ยงที่ไม่ปรากฏชัดนี้ จะกลายเป็นปัจจัยสำคัญในเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น
นักบินและลูกเรือทำการตรวจสอบเครื่องบิน ตรวจสอบระบบเครื่องยนต์ เช็คลิสต์ทุกขั้นตอน เพื่อให้มั่นใจว่าเที่ยวบินนี้จะปลอดภัย ผู้โดยสารขึ้นเครื่องเรียบร้อย การบินกำลังจะเริ่มต้น
ช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วงการการบินต้องช็อกอีกครั้ง เมื่อเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย ของสายการบิน China Eastern Airlines เที่ยวบิน MU ห้าเจ็ดสามห้า พร้อมผู้โดยสาร หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน และลูกเรือ เก้า คน ออกเดินทางจากเมืองคุนหมิง เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ด นาทีตามเวลาท้องถิ่น มุ่งหน้าสู่เมืองกวางโจว
แต่แล้วเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสอง นาที เครื่องบินลำนี้กลับหายไปจากเรดาร์ของศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศ ขณะบินอยู่เหนือเมืองวูซูในเขตกวางสี การสื่อสารกับนักบินขาดหายไปทันที
วิดีโอที่เผยแพร่โดยสื่อจีนเผยให้เห็นภาพน่าสะพรึง เครื่องบินลำนี้ทิ้งตัวหัวทิ่มลงในแนวดิ่งอย่างรวดเร็ว ระดับความสูงลดจาก สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ฟุต เหลือเพียง สามพันสองร้อยยี่สิบห้า ฟุต ภายในเวลาไม่ถึง สาม นาที ประชาชนที่เห็นเหตุการณ์จากระยะไกล เล่าว่ามองเห็นเครื่องบินดิ่งลงสู่พื้นดิน และเกิดไฟไหม้ทันทีหลังตก
ทางการจีนออกคำสั่งระงับการบริการเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย ทุกลำทันที ประธานสีจิ้นผิงแสดงความตกใจ พร้อมสั่งให้ใช้ทุกวิถีทางค้นหาผู้รอดชีวิตและสาเหตุของอุบัติเหตุ ขณะเดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินต่างตั้งข้อสังเกตว่าการดิ่งลงในลักษณะนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมาก
เที่ยวบิน MU ห้าเจ็ดสามห้า ออกจากเมืองคุนหมิง มุ่งหน้าสู่กวางโจว โดยมีผู้โดยสารทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนบนเครื่อง หลังจากขึ้นบิน เครื่องบินปฏิบัติตามเส้นทางปกติ และไต่ระดับความสูงอย่างราบรื่น แต่เพียงไม่กี่นาที เครื่องบินกลับเริ่มดิ่งลงอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้ตรวจสอบเกิดความสงสัยว่า มีสิ่งใดเกิดขึ้นจนเกิดพฤติกรรมที่ผิดปกติเช่นนี้
ภายในห้องนักบิน เครื่องมือแสดงให้เห็นความรุนแรงของสถานการณ์ ความสูงและความเร็วแนวดิ่งพุ่งสูงขึ้น ขณะที่เครื่องบินสูญเสียการควบคุม ระบบออโต้ไพลอตถูกปิด และไฟเตือนกระพริบ ส่งสัญญาณถึงความผิดปกติร้ายแรง ทุกวินาทีล้วนมีความสำคัญในช่วงเวลาสุดท้ายนี้
ตัวบันทึกข้อมูลการบินหรือที่เรียกว่า Black Box ถือเป็นกุญแจสำคัญ ข้อมูลเสียงและตัวเลขจากเครื่องบิน บันทึกทุกการป้อนคำสั่ง ทุกสัญญาณเตือนและทุกความผิดปกติ นักวิเคราะห์ต้องอาศัยข้อมูลเหล่านี้เพื่อสร้างภาพเหตุการณ์ก่อนเกิดอุบัติเหตุ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินสังเกตว่า การดิ่งลงอย่างรวดเร็วในลักษณะหัวเครื่องทิ่มลงนั้น เกิดขึ้นได้ยากมาก แม้สาเหตุที่แท้จริงยังอยู่ระหว่างการสอบสวน พฤติกรรมนี้ถือว่าผิดปกติอย่างยิ่งสำหรับเครื่องบินโดยสารสมัยใหม่ จึงเกิดคำถามถึงความเป็นไปได้ของความล้มเหลวทางเครื่องกล การปฏิบัติของนักบิน หรือปัจจัยอื่น ๆ ที่ไม่คาดคิด
บนพื้นดิน เจ้าหน้าที่สอบสวนตรวจสอบซากเครื่องบินอย่างละเอียด ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นถูกบันทึกและถ่ายภาพเพื่อวิเคราะห์หาลำดับเหตุการณ์ การทำงานอย่างรอบคอบนี้ ถือเป็นขั้นตอนสำคัญในการหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุครั้งนี้ สภาพแวดล้อมรอบเครื่องบินก็เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาในการสอบสวน ลม กระแสอากาศ ความปั่นป่วน และเมฆที่ปกคลุมเส้นทางบิน ถูกวิเคราะห์เพื่อตรวจสอบว่าอากาศ อาจมีส่วนทำให้เครื่องบินดิ่งลงอย่างกระทันหันหรือไม่
การวิเคราะห์เบื้องต้นชี้ให้เห็นถึงการดิ่งลงอย่างรวดเร็วในลักษณะหัวเครื่องทิ่มลง ข้อมูลการบินและเครื่องมือในห้องนักบิน ยืนยันความรุนแรงของสถานการณ์ แม้การสอบสวนยังดำเนินต่อไป เหตุการณ์ของ MU ห้าเจ็ดสามห้า ยังคงเป็นบทเรียนที่เตือนใจถึงความซับซ้อน และความไม่แน่นอนในการบิน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากหลายหน่วยงานเร่งเข้าถึงพื้นที่เกิดเหตุท่ามกลางกลุ่มควันและซากเครื่องบินที่ยังร้อนระอุ ทุกนาทีคือความหวังในการค้นหาผู้รอดชีวิต เจ้าหน้าที่ดับเพลิงทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย พยายามควบคุมเพลิงให้มอดลงเพื่อเปิดทางให้ทีมค้นหาสามารถเข้าพื้นที่ได้ ทีมสืบสวนการบินพลเรือนเข้าตรวจสอบจุดตก เก็บหลักฐานสำคัญ รวมถึงกล่องดำที่จะไขปริศนาของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ที่สนามบิน ครอบครัวและญาติผู้โดยสารยังคงรอฟังข่าวด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความกังวลและความหวังเพียงริบหรี่ ทางการจีนแถลงยืนยันเหตุการณ์ พร้อมให้คำมั่นว่าจะค้นหาสาเหตุที่แท้จริง และให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียหายอย่างเต็มที่
กล่องดำที่ถูกเก็บกู้ ได้ถูกนำมาตรวจสอบอย่างละเอียดในห้องปฏิบัติการ เพื่อตรวจสอบข้อมูลการบินและเสียงสนทนาในห้องนักบิน จากข้อมูลการบินที่ได้ แสดงให้เห็นว่าเครื่องบินดิ่งหัวลงอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสุดท้ายก่อนตก คณะสืบสวนทั้งจากจีนและผู้เชี่ยวชาญต่างชาติร่วมประชุม เพื่อวิเคราะห์ปัจจัยที่อาจทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ ผู้เชี่ยวชาญบางรายตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีความผิดปกติของระบบควบคุมหางเสือ ที่ทำให้เครื่องบินสูญเสียการควบคุม ข่าวการสืบสวนถูกเผยแพร่สู่สาธารณะทำให้ผู้คนทั่วประเทศต่างจับตาและแสดงความเห็นอย่างกว้างขวาง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจำนวนมากถูกส่งไปยังพื้นที่เกิดเหตุในเขตกวางสีทันทีที่ทราบข่าว ภาพจากมุมสูงเผยให้เห็นร่องรอยการตกของเครื่องบิน ที่สร้างความสะเทือนใจแก่ผู้พบเห็น เจ้าหน้าที่ดับเพลิงทำงานแข่งกับเวลาเพื่อดับไฟและป้องกันไม่ให้ลุกลาม ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็สามารถค้นพบกล่องดำทั้งสองกล่อง ซึ่งถือเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนา ผู้คนต่างร่วมไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ถือเป็นโศกนาฏกรรมทางการบินครั้งใหญ่ของจีน
ทีมผู้เชี่ยวชาญด้านการบินของจีนและนานาชาติ ประชุมร่วมกันเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากกล่องดำ ข้อมูลจากกล่องดำเผยให้เห็นว่าเครื่องบินดิ่งลงอย่างฉับพลันในช่วงเวลาสุดท้ายก่อนตก สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศจีนแถลงผลการสืบสวนต่อสื่อมวลชน ผลสรุปชี้ว่าเครื่องบินตกเนื่องจากการสูญเสียการควบคุมอย่างเฉียบพลัน แต่ไม่พบหลักฐานของการระเบิด หรือการก่อวินาศกรรม แม้จะไม่มีผู้รอดชีวิต แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ได้ผลักดันให้เกิดมาตรการด้านความปลอดภัยที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันโศกนาฏกรรมซ้ำรอย
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้ติดตามเส้นทางเที่ยวบิน MU ห้าเจ็ดสามห้า ตั้งแต่ก่อนเครื่องออกเดินทาง จนถึงเหตุการณ์สุดท้ายที่สร้างความสะเทือนใจแก่คนทั่วโลก แม้จะเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่เหตุการณ์นี้ได้ตอกย้ำความสำคัญของความปลอดภัยการบิน และการทำงานร่วมกันของทุกฝ่าย เพื่อลดโอกาสเกิดเหตุซ้ำ หากคุณชอบเรื่องราวแนวสืบสวนสอบสวน documentary แฟนตาซี ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเที่ยวบินปริศนาในตอนต่อไป